เรื่องราวสุดคลาสสิกลูกสะใภ้พ่อผัวที่ไม่ว่าจะทำมากี่เวอร์ชั่นนะครับ มันก็ทำให้เราชวนฝันกันอยู่ทุกที และผลงานเรื่องนี้ของน้องโชโกะนางเอกตัวท็อปทรงสะเบระหึ่มที่รับบทเป็นสะใภ้สาวคนสวย ที่อยากมีลูกน้อยใจแทบขาด แต่สามีของเธอนั้นกลับอ่อนด้อยประสบการณ์พลานไปทำให้เสียเรื่องไหนๆก็ไหนๆแล้ว ลองน้ำยาของพ่อสามีดูสักทีซิจะเป็นยังไง oishi av ภูมิใจนำเสนอ อยากมีลูกสักทีพ่อสามีช่วยทีนะคะ สนับสนุนโดย @SB999X โชโกะ ทาคาฮาชิ ลูกสะใภ้ทรงเอ็กที่เหมือนหลุดออกมาจากปกนิตยสารแม็กซิม ที่แสนจะเพียบพร้อมไปซะทุกอย่าง ทั้งรูปร่างและหน้าตา แถมยังดูแลสามีเป็นอย่างดี แต่ยังมีสิ่งหนึ่งที่เธอนั้นยังไม่สามารถทำได้เลย นั่นก็คือการเป็นแม่ของคนนั่นเอง แม่สามีของเธอนั้นก็อยากมีหลานเอาซะมากๆ กดดันโชโกะจังจนเธอเริ่มอึดอัดใจ เพราะลำพังตัวเธอนั้นก็เตรียมพร้อมไว้อยู่แล้ว แต่เจ้าสามีตัวดีของเธอนั่นแหละ กลับอ่อนดอยพานไปทำเสียเรื่องอยู่ประจำทำก็ไม่ฟิน แถมยังจะเสร็จไวอีก ถามจริงๆเหอะจะเอาอะไรไปท้องวะ และเรื่องวุ่นวายใจของครอบครัวนี้มันยังไม่หมดนะครับ เรื่องที่น่าหงุดหงิดใจอีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือ พ่อสามีนั่นเองครับ เขาชอบมาพูดจาแทะโลมโชโกะจังทุกครั้งที่เธอนั้นอยู่บ้านเพียงลำพัง พ่อสามีก็จะชอบหาจังหวะมาลวนลามเธออยู่เป็นประจำ แต่ก็ไม่ได้เกินเลยอะไรนะครับ โชโกะจังเธอก็เลยไม่ได้ใส่ใจอะไร แต่วันนี้กลับต่างออกไป ระหว่างที่เธอนั้นกำลังทำความสะอาดโต๊ะกินข้าวอยู่นั่นเอง พ่อสามีก็ได้จู่โจมเธอแบบไม่ทันได้ตั้งตัว จัดให้เธอชุดใหญ่ เรียกได้ว่าลูกชายนี่เทียบลีลาไม่ติดกันเลยจริงๆ โชโกะจังที่ได้กินแต่แกงจืดมานับปี เจอต้มแซ่บหม้อไฟของพ่อตาเข้าไป ก็มีเคิมกันบ้างเลยครับงานนี้ หลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจ โชโกะจังเธอก็เลือกที่จะไม่บอกใครกับเรื่องที่เกิดขึ้น และคืนนี้สามีของเธอก็ได้ขอแก้มืออีกครั้ง ที่เมื่อคืนเขานั้นได้ทำพลาดไป แต่โชโกะจังนั้นที่เพิ่งโดนพ่อสามีจัดเต็มมาเมื่อบ่ายนี้ ก็คงยังระบมเครื่องในไม่หาย จึงได้ปฏิเสธเขาไปอย่างไม่ใยดีทำเอาสามีหน้าเจือนกันเลยทีเดียว และก็ตามสูตรเลยครับ เช้าวันถัดมา เธอได้มามอบให้พ่อสามีของเธอ จัดให้เธออีกสักทีเบาๆ ลากยาวๆตั้งแต่ห้องนอนยันห้องนั่งเล่น และไปใส่ต่อเน้นๆในห้องน้ำไม่รู้ว่าตาลุงคนนี้เขาไปเอาแรงมาจากไหนนะครับ ผมเลยยอมใจแกจริงๆ และในที่สุดเรื่องราวที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้นนะครับ โชโกจัง เธอได้ตั้งครรภ์ให้แม่สามีของเธอได้สำเร็จ โดยที่สามีของเธอนั้นไม่รู้เลยว่า ลูกของเขานั้นแท้ที่จริงแล้ว กลับเป็นน้องของเขานั่นเอง เรื่องราวเข้มข้นสุดแสนจะ dark ครบเครื่องจริงๆครับเรื่องนี้ บวกกับหุ่นน้องโชโกจังเข้าไป เรียกได้ว่าเรื่องนี้ไร้ที่ติจริงๆครับเพื่อนๆดูถึงตรงนี้แล้วใครอยากจะไปจัดกับน้องโชโกะแล้วก็วาร์ปรออยู่ท้ายคลิปนะครับแต่ก่อนจะจากกันไปฝากผู้ใหญ่ใจดีของเราไว้ด้วยนะครับกับ @SB999X แตกง่ายไม่ต้องชัก